เทเด กลับมาพบกับครูอุ้มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้นำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆประถมอีกครั้งหนึ่งแล้วลูกวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันประโยครวมอ่ามีติ่งมาหน่อยนึง <laughs> มีติ่งมาหน่อยนึงเนาะวันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยครวมเออเรียนประโยครวมครูอุ้มก็มีติ่งท้ายไว้นิดนึงว่าตามแนวทฤษฎีใหม่เออมันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงจำได้ไหมถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้เรื่องประโยคสามัญครูอุ้มได้อธิบายไปแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเผื่อไม่ได้เห็นข้อความตรงนั้นครูอุ้มก็ยกมาอยู่ในประโยครวมด้วยปัจจุบันมันจะมีสองทฤษฎีลูกก็คือทฤษฎีใหม่กับทฤษฎีเก่าซึ่งทฤษฎีเก่าเนี่ยมีสอนในบางโรงเรียนอ่าครูอุ้มก็แยกเป็นคลิปวิดีโอแยกไว้ต่างหากเลยว่าอันนี้คือทฤษฎีเก่าอืมเนาะบางโรงเรียนยังสอนอยู่ก็จะได้ผ่านแบบฝึกหัดเด็กๆสามารถมาทบทวนวิดีโอของครูอุ้มแล้วก็สอบผ่านแบบฝึกหัดในโรงเรียนของหนูได้แต่เวลาหนูไปสอบลูก เวลาหนูไปสอบต่างที่ต่างโรงเรียนเขามักจะใช้ ตามทฤษฎีใหม่แล้วหรือว่าข้อสอบที่เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยอย่างเงี้ย <laughs> เกินตัวไปไหมเด็กประถมข้อสอบเข้ามัธยมต้นอะข้อสอบเข้ามัธยมต้นข้อสอบ onet จบป.หก หรือว่าข้อสอบเข้ามัธยมปลายอย่างเงี้ยลูกเขาใช้ทฤษฎีใหม่หมดแล้วดังนั้นเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งนะลูกนะที่เราจะต้องรู้ทฤษฎีใหม่เออโอเคไหมทฤษฎีใหม่มันจะมีประโยคอยู่สามตัวก็คือประโยคสามัญประโยครวมแล้วก็ประโยคซ้อนประโยคสามัญเนี่ยสอนไปแล้วนะหนูสามารถไปติดตามดูเพิ่มเติมได้แล้วก็วันนี้เรียนประโยครวมลูกอ่าเราจะเรียนประโยครวมกันซึ่งประโยครวมกับประโยคความรวมมีส่วนที่คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวอ่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะลูกนะบางข้อแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงวันนี้เราจะเจาะลึกมาลุยประโยครวมเป็นยังไงลูกประโยครวมครูอุ้มแนะนำก่อนก่อนที่หนูจะต้องมาเรียนประโยครวมในวันนี้เนี่ยหนูจะต้องได้ดูคลิปวิดีโอที่เป็นประโยคสามัญมาแล้วหรือว่ามีพื้นฐานเกี่ยวกับประโยคสามัญมาแล้วเพราะว่าประโยครวมมันคือการนำประโยคสามัญลูกการนำประโยคสามัญมารวมกับประโยคสามัญด้วยกันโดยมีคำเชื่อมซึ่งคำเชื่อมตรงนี้ทฤษฎีใหม่เรียกว่าคำเชื่อมถ้าเป็นทฤษฎีเก่าเนี่ยจะเรียกว่าคำสันธานแต่ในทฤษฎีใหม่ไม่มีคำสันธานแล้วอ่าไม่มีคำสันธานแล้วคำสันธานหลุดวงโคจรไปแล้วอ่าเราเหลือใช้แต่เพียงคำว่าคำเชื่อมอ่ะมันเป็นยังไงลูกประโยครวมเขาคิดและทำในทันที อันนี้เป็นประโยครวมครูอุ้มบอกไปแล้วว่าคำว่าและอยู่ได้ทั้งประโยคสามัญและประโยครวมแต่ข้อสำคัญก็คือถ้ามันอยู่ในประโยครวมมันจะต้องเชื่อมกริยา กับกริยาลูกเขาคิดและทำในทันทีเห็นไหมคิดก็เป็นกริยาทำก็เป็นกริยาอันนี้คือประโยครวมลูกโอเคป่ะโอเคเนาะเธอชอบแต่เขาไม่ชอบเห็นไหมคำว่าแต่หรือคำเชื่อมเนี่ยมันจะเชื่อมกริยาที่ต่างกันอ่าเชื่อมกริยาที่ต่างกันชอบกับไม่ชอบเห็นไหมมันต้องเชื่อมกริยาลูกประเด็นสำคัญนะมันต้องเชื่อมกริยาคำเชื่อมต้องเชื่อมกริยาแต่ถ้าคุณยกตัวอย่างว่าพ่อและแม่ พ่อและแม่เนี่ยไป วัดพ่อและแม่ไปวัดเห็นปะคำว่าและเนี่ย มันเป็นอะไรลูกคำว่าและนี้เนี่ยมันเป็นคำเชื่อมแต่มันเชื่อมนามไง พ่อเป็นคำนามแม่ก็เป็นคำนามถ้าเจอลักษณะนี้แพรวแววไม่ใช่ประโยครวมลูกไม่ใช่ประโยครวมมันคือประโยคสามัญโอเคปะนี่แหละคือความแตกต่างที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยของประโยคทฤษฎีใหม่กับทฤษฎีเก่าถ้าอยู่ในทฤษฎีเก่าคำว่าและทุกคำจะเป็นประโยคความรวมหมดเลยอ่าแต่ทฤษฎีใหม่ไม่ใช่แล้วนะลูกทฤษฎีใหม่ไม่ใช่ได้ไม่ใช่แล้วนะลูกเด็กประถมเนาะทฤษฎีใหม่จะบอกว่าทบทวนอีกรอบ คำว่าและอยู่ในประโยครวมต้องเชื่อมกริยากับกริยาแต่ถ้ามันอยู่ในประโยคสามัญต้องเชื่อมนามกับนามโอเคเปล่า โอเคเปล่าอ่ะผ่านไม่น่าจะยากหรอกครูอุ้มเชื่อว่าเด็กของครูอุ้มเก่งอยู่แล้วคราวนี้เรามาดูประโยครวมมันมีกี่ชนิดประโยครวมเนี่ยมีสามชนิดแต่ถ้าประโยคความรวมเนี่ยมีสี่ชนิดประโยคความรวมมีอะไรมั่งประโยคความรวมมีเชื่อมแบบคล้อยตามเชื่อมแบบขัดแย้งเชื่อมแบบเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เชื่อมแบบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้คือประโยคความรวมวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนอ่ะเรามาดูประโยครวมประโยครวมยังคงเอาของความรวมมาอยู่แต่เอามาไม่ทั้งหมดลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันตัดอะไรออกไปหนึ่งนะลูกประโยครวมที่คล้อยตามอันนี้คือหนึ่งประโยครวมคล้อยตามเนาะสองก่อนประโยครวมที่ขัดแย้งนะอันนี้คือสองนะสาม ประโยครวมให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรหายไปลูก อะไรหายไปเออที่หายไปก็คือประโยคแบบเหตุผลหายไปซึ่งประโยคแบบเหตุผลถูกย้ายไปอยู่ในประโยคซ้อนแล้วไม่ได้อยู่ในประโยครวมแล้วโอเคปะ โอเคเนาะอ่ะเจาะลึกแต่ละชนิดประโยครวมที่คล้อยตามยังคงมีคำว่าและอยู่แต่อันนี้ก็บอกไปแล้วเบื้องต้นว่าและจะเชื่อมนามกับนามไม่ได้นักเรียนและครูทานข้าวอ่ะอันนี้ไม่ได้นักเรียนเป็นนามครูเป็นนามอันนี้เชื่อมนามกับนามไม่ได้ถือว่าเป็นประโยคสามัญไม่ใช่ประโยครวมถ้าเป็นประโยครวมต้องเชื่อมกริยานะต้องเชื่อมกริยาชาวสวนปลูกผักและทำสวนเห็นปะปลูกผักกับทำสวนเป็นกริยาเป็นกริยาเนาะดังนั้นอันนี้เข้าแก๊ปถือว่าเป็นประโยครวมโอเคปะ โอเคปะงงวะไม่งงนะไม่งงเนาะต่อไปประโยครวมที่ขัดแย้งยังคงมีคำว่าแต่อยู่ยังคงมีคำว่าแต่อยู่นะลูกเธอไปแต่ฉันไม่ไปอย่างเงี้ยก็เป็นประโยครวมอยู่ยังมีคำว่าแต่อยู่แต่มันก็มี แต่มันก็มีข้อสังเกตนะลูกนักเรียนทานข้าวแต่ครูทานก๋วยเตี๋ยวหนูดูหนูดูคำว่าแต่ลูกแต่ตัวเนี้ย แต่ตัวเนี้ยมันเชื่อมทานกับทาน เห็นไหมแต่ตัวเนี้ยมันเชื่อมกริยากับกริยาลูกถ้ามันเชื่อมขออภัยอ่ะถ้ามันเชื่อมกริยากับกริยาอันเนี้ยก็เข้าแก๊ปแต่มันมีกริยาตัวเดียวมันมีกริยาตัวเดียวนะลูกนะและมันเชื่อมข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ครึ่งข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นคำนามทั้งคู่อ่าเป็นคำนามทั้งคู่นะถ้าเป็นคำนามทั้งคู่ไม่ถือว่าเป็นประโยครวมลูกถือว่าเป็นประโยคสามัญครูจะทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวนักเรียนทานข้าวแต่ครูทานก๋วยเตี๋ยวมันทานด้วยกันทั้งคู่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นกรรมคนละตัว มันคือข้าวกับก๋วยเตี๋ยวถ้าลักษณะนี้ไม่ใช่ ลักษณะนี้ไม่ใช่นะลูกนะสันธานหรือคำเชื่อมทุกคำจะต้องเชื่อมกริยากับกริยาเท่านั้นอย่างเช่นแม่นอนหลับแต่ยังรู้สึกตัวดูลูกนอนหลับเป็นกริยารู้สึกตัวก็เป็นกริยาอันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจนว่าเป็นประโยครวมโอเคไหมอ่าเดี๋ยวจะไม่เคลียร์เนาะครูอุ้มอาจจะพาลงหลุมลงบ่อช่วงนี้เป็นนิดนึงหนูดูตรงนี้อีกนิดนึงนักเรียนทานข้าวแต่ครูทานก๋วยเตี๋ยวลูกนักเรียนทานข้าวแต่ครูทานก๋วยเตี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าครูอุ้มก็มันเชื่อมกริยากับกริยาเหมือนกันนะครับทานกับทานแต่มันเป็นกริยาตัวเดียวกัน มันเป็นกริยาตัวเดียวกันซึ่งมันไม่เข้าแก๊ปในประโยครวมลูกในประโยครวมเนี่ยมันต้องเป็นกริยาคนละตัวเนาะมันต้องเป็นกริยาคนละตัวและหนูดูกรรมด้วยกรรมของประโยคเนี่ย มันเป็นคำนามข้าวเป็นคำนามก๋วยเตี๋ยวก็เป็นคำนามถ้าเป็นลักษณะเนี้ยมันไม่เข้าแก๊ปในประโยครวมต้องเป็นนามต้องต้องไม่มีคำนามต้องเป็นคำกริยาลูกอ่าต้องเป็นคำกริยาต้องเชื่อมกริยากับกริยาโอเคไหม โอเคเนาะอ่ะพอผ่านได้ไหมพอผ่านได้แหละนะอ่ะไม่งงนะผ่านไป ผ่านไปต่อไป สามชนิดสุดท้ายก็คือประโยคให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกันเหมือนกันถ้าหนูเจอเธอจะทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวข้าวเป็นอะไร ข้าวเป็นคำนาม ข้าวเป็นคำนามก๋วยเตี๋ยวก็เป็น คำนามถ้าลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ประโยครวมมันเป็นประโยคสามัญคำเชื่อมจะเชื่อมนามกับนามไม่ได้คำเชื่อมต้องเชื่อมกริยากับกริยาเท่านั้นเธอจะไปดูหนังหรือนอนอยู่บ้านเห็นไหมดูหนังก็เป็นกริยานอนก็เป็นกริยาโอเคป่ะ โอเคป่ะถ้าลักษณะนี้ถึงจะเป็นประโยครวมใจความสำคัญของประโยครวมก็คือจะมีคำสันธานที่เชื่อมกริยา มีคำเชื่อมอะลูกหรือคำสันธานนะลูกในทฤษฎีเก่าเนี่ยที่เชื่อมคำกริยากับกริยาเท่านั้นถ้าเป็นคำนามและบวกด้วยคำเชื่อมอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้โอเคป่ะ ใช้ไม่ได้โอเคเนาะ โอเคไหม โอเค <laughs> น่าจะเข้าใจแล้วน่าจะเข้าใจแล้วหนูเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะลูกนะว่าคำเชื่อมเชื่อมกริยากับกริยาเท่านั้นในประโยครวมเชื่อมนามกับนามไม่ได้เเชื่อมนามกับนามไม่ได้เธอจะทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวข้าวก็เป็นนามก๋วยเตี๋ยวก็เป็นนามตัดทิ้งไม่ได้หรือว่า ครูทาน นักเรียนทานข้าวแต่ครูทานก๋วยเตี๋ยวข้าวกับก๋วยเตี๋ยวก็เป็นนามกับนามตัดทิ้งไม่ได้เห็นปะนักเรียนและครูทานข้าวนักเรียนก็เป็นนามครูก็เป็นนามตัดทิ้งไม่ได้โอเคปะต้องเป็นกริยากับกริยาเท่านั้น <laughs> โอเค จบแล้วลูกน่าจะเข้าใจนะอ้าวตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเนื้อหาที่เพิ่งเรียนจบไปเข้าใจกันไหมเอ่ยสามารถเป็นกำลังใจให้ครูอุ้มได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งหรือว่าถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน NockAcademy ดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลย